ผมจะเคยได้ยินวลีหนึ่งของตชดนั่นคือผู้ปิดทองหลังพระผู้ปิดทองหลังพระนี่คือนิยามของคำว่าตชดได้ยังไงบ้างฮะ
หนึ่งคือทำการรบได้อย่างทหารหน่วยรบขนาดเล็ก
อืม
สองครับป้องกันปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจ
ครับ
และสามครับให้บริการและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างข้าราชการพลเรือนครับเรา มีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่การฝึกแต่สิ่งหนึ่งที่
อืม
สำคัญนั่นคือการฝึกจำลองสถานการณ์ให้เหมือนจริง
คุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเจอกันสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง Police TV ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับที่พาคุณผู้ชมไปคุยกับตำรวจครับและแน่นอนว่าจะคุยเรื่องอะไรคุยที่ไหนคุยกับใครคุยหัวข้ออะไรเจอกันเป็นประจำอย่างที่บอกกันตอนนี้ช่องทางนั้นคือหน้าจอ Police TV ของคุณนะฮะผ่านทางทีวีแต่ว่าในตอนนี้คุณผู้ชมครับสามารถติดตามเพิ่มเติมใน YouTube Channel ครับช่วงเวลา live premiere เดียวกันเลยนั่นคือการ on air ผ่านทางทีวีฮะวันนี้เห็น background ข้างหลังผมแล้วใช่ไหมครับเราไม่ได้อยู่ในสตูดิโอของ Police TV ครับเราอยู่ที่ค่ายศรียานนท์คุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะคุ้นชื่อดีหรืออาจจะแบบเอ๊ะไม่คุ้นหูคุ้นตาหรืออาจจะไม่เคยมาก่อนคุณผู้ชมครับว่าที่นี่อยู่ที่ไหนค่ายศรียานนท์ครับจังหวัดเพชรบุรีเป็นกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับซึ่งแน่นอนนะฮะเรามาถึงที่นี่แล้วเราก็จะต้องมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นตชดหลายคนบอกว่าโอ้โหตชดเองเนี่ยต้องอยู่ชายแดนไม่ใช่หรออยู่ในภาคเหนือภาคใต้ที่แบบอยู่ติดกับชายแดนแต่จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการฝึกปฏิบัติการที่หลายๆหน่วยเนี่ยเจอกันหรือว่านักเรียนนายสิบตำรวจที่สอบเข้ามาเป็นตชดเนี่ยบางคนก็คือต้องมาฝึกที่นี่ด้วยคุณผู้ชมครับแต่ว่าแน่นอนเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกมากยิ่งขึ้นว่าตชดทำหน้าที่อะไรบ้างและในการฝึกต่างๆเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกับภูธรหรือนครบาลอื่นๆมากน้อยขนาดไหนวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนะครับผมอยู่กับพี่ต่อนั่นเองครับพี่ต่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ต่อแนะนำตัวแล้วก็ตำแหน่งให้คุณผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผม พันตำรวจโทณัฐพลช้างแก้วครับเป็นรองผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเรียกสั้นๆว่ารองต่อก็ได้ครับ
รองต่อ
ผมเป็นครูฝึกตำรวจตระเวนชายแดนครับ
อืมถ้าพูดถึง ตำรวจตระเวนชายแดนพี่ต่อพอจะนิยามได้ไหมฮะว่าตชดเนี่ยคืออะไร
ตชดเป็นตำรวจครับ
ครับ
แต่พวกเราเนี่ยทำงาน ในพื้นที่ชายแดน
อืม
พวกเรามีหน้าที่ในการรักษาความสงบและก็เสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนครับ
ครับ อืม
จะเห็นพวกเราได้ตามพื้นที่ที่ติดกับชายแดนตามเขตแนวเขตชายแดนต่างๆครับ
ครับ อืมผมจะเคยได้ยินวลีหนึ่งของตชดนั่นคือผู้ปิดทองหลังพระผู้ปิดทองหลังพระนี่คือนิยามของคำว่าตชดได้ยังไงบ้างฮะ
ผู้ปิดทองหลังพระผมคิดว่าจริงๆแล้วตำรวจทุกหน่วยทำงานนะครับ
อืม
ผมก็เป็นตำรวจหน่วยหนึ่งที่ทำงานเพียงแต่ว่าพื้นที่ทำงานผมเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนครับ
อืม
ซึ่งจะห่างไกลจากเขตชุมชนในเมืองฉะนั้นแล้วโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยประชาชนอาจจะไม่คุ้นชินกับตำรวจตระเวนชายแดนครับจึงจึงไม่ค่อยเห็นและไม่ค่อยทราบอ่า
ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการทำงานปิดทองหลังพระครับเพราะพื้นที่ที่ทำงานแต่ละพื้นืที่เนี่ยมันมันห่างไกลมันมีความทุรกันดารมันมีความยากลำบากกว่าทำงานในเมืองนะครับคนเลยนิยามว่าพวกเราเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ
อ ม อืม ครับตอนนี้คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่ค่ายศรีอานนท์อย่างที่บอกนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่กองกำกับการและก็ปฏิบัติการของแน่นอนครับตำรวจตระเวนชายแดนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปบุกข้างในกันแล้วก็เดี๋ยวคุยกับพี่ต่อไปเรื่อยๆเลยรองต่อครับจริงๆแล้วตชดเนี่ยที่อยู่ที่ค่ายศรีอานนท์ส่วนใหญ่แล้วเราทำงานอะไรกันอยู่ที่นี่ฮะ
ตชดที่ค่ายศรีนนท์ครับพวกเราเป็นหน่วยฝึกของตำรวจตระเวนชายแดนครับตำรวจทุกคนที่นี่จะมีหน้าที่ในการผลิตครับคนที่มาฝึกเพื่อจะเป็นตำรวจเพื่อไปทำงานเป็นตำรวจตระเวนชายแดนออกไปในพื้นที่พี่น้องประชาชนครับก็จะมีส่วนต่างๆครับในส่วนของฝ่ายอำนวยการ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ก็งานธุรการทั่วไปที่ที่ทุกหน่วยก็จะมีอยู่แล้วและในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของครูฝึกครับ
ครับ อืม
ที่ทำหน้าที่ฝึกให้กับ ผู้ที่เข้ามาฝึกครับที่จะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในอนาคตครับ
ในการฝึกของตชดเองเนี่ย หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า นักเรียนนายสิบตำรวจนักเรียนนายร้อยตำรวจก็อ่ะไปอยู่โรงเรียนนรตหรือว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจแต่ว่า ทางด้านของตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเข้ามาฝึกที่นี่มันมีความเหมือนหรือแตกต่างการฝึกอื่นๆของทางภูธรอะไรยังไงบ้างอะครับ
มีความแตกต่างครับพอเราฝึกเป็นตชดเนี่ยซึ่งจะบอกว่าการทำงานของตำรวจทั่วๆไปครับเขาจะทำงานในพื้นที่ชุมชนในเมืองเราจะเห็นทั่วๆไปอย่างทุกๆชีวิตประจำวันจราจรหรือการปราบปรามอาชญากรรมทั่วๆไปแต่ตำรวจตระเวนชายแดนครับเราทำงานในพื้นที่ที่ห่างไกลพื้นที่ชายแดน
อืม อ่า ครับ อืม
จะเป็นที่ มีพื้นที่สภาพ ภูมิประเทศที่เป็นป่าเขา นะครับเป็นธรรมชาติเป็นช่องทางธรรมชาติ
อืม ครับ
ซึ่งจะมีความแตกต่างถ้าจะเปรียบเทียบการทำงานของตำรวจทั่วไปหรือตำรวจภูธรเราเห็นตำรวจภูธรทำงานที่สถานีตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ในป้อมต่าง
แต่ของตำรวจตระเวนชายแดนเราเนี่ยจะทำงานที่ฐานปฏิบัติการ
ๆอื
นะครับฐานปฏิบัติการครับ
ม เพราะฉะนั้นระดับความเข้มข้นของการฝึกนี่คือมันต้องโหดกว่าไหมฮะหรือว่ามันจะมีความแบบเหมือนอะไรยังไงบ้าง
ผมว่าความความยากง่ายที่มันแตกต่างมากกว่าถ้าถามว่าโหดกว่าไหมผมคิดว่าความยากง่ายอยู่ที่ว่าการฝึกไปทำงานครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งพื้นที่การทำงานอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าเราตำรวจตระเวนชายแดนออกไปทำงานในพื้นที่ที่เป็นชายแดนภูมิประเทศป่าเขา
อืม มันก็จะมีความต่างกันอยู่แล้วไอ้นั่นคือเมืองไอ้นี่คือป่าเขา
มีความลำบาก ใช่ครับมันก็จะมียุทธวิธีที่มีความแตกต่างกันอยู่ในการฝึกครับ
อืม อื มแล้วในส่วนของการฝึกเองเนี่ยระยะเวลาเหมือนไหมครับเหมือนหรือแตกต่างกับของทางในเมืองยังไงบ้างฮะ
ตำรวจทั่วไปเนี่ยนักเรียนนายสิบครับเราฝึก สิบแปด เดือนวิชาพื้นฐานแต่ของตำรวจตระเวนชายแดนเราจะฝึกเพิ่มเติมครับนั่นคือหลักสูตรตำรวจตระเวนชายแดนระดับพื้นฐานอีกสามเดือนครับ
ครับ อืม โอ้แสดงว่าเข้มข้นกว่ายาวนานกว่า
ก็มีความพร้อมในเรื่องของความแตกต่างในการทำงานครับเราจะต้องเพิ่มเติมความทักษะของที่เขาจะนำไปใช้ในพื้นที่ที่เขาทำงานครับ
อืม อืมอย่างนี้คือจะนิยามคำว่าการฝึกของตชดนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะเหนื่อยกว่าได้ไหมฮะ <chuckles> เพราะมันดูมันยาวนานเหลือเกิน
ผมว่าการฝึกทุกอย่างมันมีความเหนื่อยยากเหมือนกันหมดครับแต่ลักษณะเฉพาะที่เราต้องไปทำมัน
อืม ครับ
ในเมื่อพื้นที่ทำงานของเรามีความท้าทายกว่าครับมีความยากลำบาก
ครับ
ที่แตกต่างฉะนั้นจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกให้มากกว่าเพื่อพร้อมเพื่อมีทักษะพร้อมไปทำงานในพื้นที่ให้กับประชาชนจริงๆครับ
อืม จริงๆแล้วตำรวจตระเวนชายแดนหรือ ตชดเองเนี่ยเรามีหน้าที่เหมือนคล้ายๆตำรวจในเมืองไหมฮะอย่างเช่นจับโจรผู้ร้ายได้ลักวิ่งชิงปล้นอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเหตุซึ่งหน้าเราสามารถจับกุมอะไรเขาได้เหมือนกันได้ไหม
ผมคงต้องกล่าวคุณลักษณะสามประการที่สำคัญนะครับคุณลักษณะสามประการของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับหนึ่งคือทำการรบได้อย่างทหารหน่วยรบขนาดเล็ก
ครับ อืม
สองครับป้องกันปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจ
ครับ
และสามครับให้บริการและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างข้าราชการพลเรือนครับ
อืมก็คือครบอยู่เลยแล้วแต่ว่าเพิ่มความเป็นทหารเข้ามาด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ในการทำงานของเรามีความเฉพาะครับที่เราต้องไปทำงานเพราะจุดกำเนิดของตชดเนี่ยเราเกิดมาจากถ้าถ้าย้อนไปก็คืออ่าในสมัยก่อนที่มีในช่วงของคอมมิวนิสต์ครับมีความมีภัยคุกคามต่างๆในช่วงนั้นมันมีอนุสัญญาครับของเจนีวาที่ห้ามไม่ให้กองกำลังของทหารครับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ระยะ
อืม ครับ อ๋อเข้ามา อืม
ยี่สิบห้ากิโลเมตร
ครับ
จึงจึงกำเนิดเป็นหน่วยงานของผมนี่แหละตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมาเพื่อรักษาข้ออนุสัญญาตรงนั้น
อืม ครับ
ก็เป็นคุณลักษณะที่เราต้องทำงานในพื้นที่ตรงนั้นเราจึงต้องมีความจำเป็นต้องรบได้อย่างทหารครับแล้วก็ยังต้องปราบปรามอาชญากรรมทั่วๆไปเหมือนตำรวจทั่วไปเพราะเราก็คือตำรวจหน่วยหนึ่งครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ในพื้นที่นั้นครับมีความลำบากครับมีความลำบากที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนครับเพราะเนื่องจากเป็นพื้นที่อาจจะห่างไกลหรือทุรกันดารเราไปทำงานตรงนั้นเราก็จะต้องเป็นหน่วยเนี่ยต้องมีการปรับตัวแล้วก็ไปช่วยเหลือประชาชนด้วยครับเพราะว่าการรับใช้ประชาชนเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
พอไปอยู่ตรงนั้นในรูปแบบของเราก็จะทำงานที่เป็นชายแดนครับ
โอ้แสดงว่าใครที่จะมาเป็นตชดคุณผู้ชมครับอาจจะต้องบอกว่าเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็รวมไปถึงความรู้สึกที่หนึ่งเลยรักชาติรักพี่น้องประชาชนสามเลยคือก็ต้องปกป้องประเทศและที่สำคัญคุณผู้ชมครับกฎหมายก็ต้องรักษาไปด้วยเหมือนกันเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนหน้างานมันค่อนข้างจะเยอะกว่าคนอื่นหรือเปล่าฮะถ้าเกิดพูดถึงของตชดอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าหน้างานเนี่ยครับผมผมยังเชื่อว่าทุกหน่วยงานมีหน้างานเยอะครับที่เราทำงานเจ้าหน้าที่รัฐมีหน้างานเยอะทุกหน่วยเลยเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยมันมีหน้างานที่อาจจะต้องไปทำงานด้วยความที่ยากลำบากกว่า
อืม ครับ อืม อืม
ที่เห็นภาพของอ่าการไปทำงานพื้นที่ห่างไกลหรือสิ่งอำนวยความสะดวกมันน้อยกว่า
ครับ อืม
มันก็ถูกมองว่าทำงานยากลำบากกว่าแต่แต่ก็จำเป็นต้องมีความฝึกฝนครับเพื่อไปทำตรงนั้น
ครับ อืม
แล้วก็ในการเตรียมตัวมาเป็นผมว่า สำคัญก็คือในเรื่องของความคิดครับ
อืม
คือถ้าเรารู้จักหน่วยแล้วเนี่ยในหลักที่เราเตรียมตัวมาเป็นเนี่ยก็จะช่วยให้การพัฒนาตัวเองมันมันง่ายขึ้นครับ
ครับทีนี้กลับมาสู่ในเรื่องของการฝึกต่อครับพี่ต่อครับจริงๆแล้วการฝึกเองเนี่ยผมจะเห็นว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนต่างจังหวัดก็มีการฝึกเหมือนกันหรือในหลายพื้นที่คุณผู้ชมทั้งภาคเหนือภาคใต้การฝึกที่อื่นกับที่นี่มีความเหมือนหรือแตกต่างกันไหมครับ
หลักสูตรเดียวกันครับ
อืม
หลักสูตรเดียวกันฉะนั้นแล้วมาตรฐานของการฝึกหลักสูตรเดียวกันจะมีมาตรฐานการฝึกวิธีการฝึกที่เหมือนกันครับไม่แตกต่างเพียงแต่ว่า
ครับ อืม
สถานที่ก็จะกระจายไปทั่วประเทศทุกภูมิภาคครับนั่นคือ
อืม
จำนวนปริมาณมากเนี่ยเราจะกระจายไปทุกๆภูมิภาคเพราะหน่วยฝึกของของผมนะครับเราก็จะมีอยู่ทุกภาคเลยนะครับแม้ว่าอย่างทุกๆภาคภูมิภาคเราก็จะกระจายกันไปฝึกครับ
อืม แต่ผมว่าในหน่วยฝึกนี้อาจจะต้องมีไฮไลท์หรือมีจุดเด่นอะไรบ้างไหมฮะสำหรับอ่ากองกำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษเป็นยังไงบ้างฮะ
ผมมีการฝึกตามมาตรฐานที่ที่กำหนดไว้แล้วแต่สิ่งที่หน่วยผมมีความพิเศษนั่นคือผม
อืม ครับ
ผมใส่ใจนอกเหนือการฝึกนอกจากความสามารถแล้วความสุขในการฝึกครับ
อืม
เรา เราเสริมสร้างด้วยกิจกรรมที่เสริมหลักสูตรผมจะมีเราจะมีการ
ครับ
อ่าสืบค้นข้อมูลพื้นฐานของผู้รับการฝึกครับว่าเขามีความสามารถเขามีความถนัดอะไรแล้วก็จะส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมชมรมครับ
ครับ อืม ครับ
มันจะมีกิจกรรมกีฬาดนตรีนะครับทักษะต่างๆก็เพื่อนเนี่ยในรุ่นเนี่ยในในที่เขามาฝึกด้วยกันเขาก็จะเอาคนที่มีความสามารถพิเศษเขาจะมาแชร์กันแล้วก็สร้างชมรมกันก็เป็นเหมือนการเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสามารถพิเศษ
อื ม เพราะเอาจริงๆยุคนี้มันก็ปี สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โลกมันก็เปิดกว้างไปด้วยนะการที่จะมาฝึกแล้วแบบโอ้โหเข้มข้นเหมือนสมัยก่อนที่ใช้คำว่าฟาดฟาดฟาดมันก็เป็นภาพที่บางคนอาจจะแบบท้อใจลาออกไปเลยก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับผมว่าการฝึกที่เข้มข้นมันต้องควบคู่กับความสุขของผู้รับการฝึกด้วยครับเพราะว่าเหมือนเราเอาลูกเขามาฝึกอะครับผมก็มีครูฝึกทุกคนจะมีแนวคิดว่ามันก็ลูกหลานครับฉะนั้นแล้วบนพื้นฐานของความยากหรือความโหดที่ใครๆพูดเนี่ยมันคือความยากในการผ่านครับเราแต่บนพื้นฐานของความเมตตาการปกครองก็เหมือนลูกหลานเราเรา
อืม จริงครับ ครับ อืม ครับ อืม
เราก็คงคิดแบบนี้ครับแล้วก็ เข้ม งวดครับนะครับแต่เราไม่ไม่จำเป็นจะต้องให้มันเกิดการบาดเจ็บหรือการ
อืม ขนาดนั้นอืม
ที่มันไม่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 มี ไม่เหตุสมควรนะครับเราเราป้องกันซึ่งเราให้ความสำคัญกับการปลอดภัยของการฝึกของผู้รับการฝึกด้วยครับ
ครับ สำหรับไฮไลท์ที่อยู่ในการฝึกตลอดระยะเวลาที่เข้ามาสำหรับนักเรียนนายสิบตำรวจที่นี่ พอยกตัวอย่างได้ไหมครับการฝึกของเราที่แบบมีความเป็นตชดเลยอะไรเงี้ยครับมันคือการฝึกอะไร
การฝึกของเราเนี่ยผมยึดหลักสำคัญอยู่สามหลักครับ
ครับ
หลักการที่หนึ่งก็คือหลักยุทธวิธีครับ
อืม
หลักยุทธวิธีจะทำให้เรารอดปลอดภัย
ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนมีมีการฝึกในเรื่องของการฝึกบุคคลทำการรบครับการฝึกลาดตระเวนการซุ่มโจมตีและการต่อต้านการซุ่มโจมตี
อืม ครับ
ตลอดจนถึงการดำรงชีพในป่าการเอาตัวรอดหลักยุทธวิธีจะทำให้พวกเราที่เป็นตชดเนี่ยปลอดภัยในการทำงานหลักการที่สองครับหลักของข้อกฎหมายตำรวจตระเวนชายแดนเป็นตำรวจครับฉะนั้นแล้วตำรวจทำงานเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
อืม ใช่
ทั่วไปเลยครับ
อืม
เพียงแต่ตำรวจตระเวนชายแดนจะมีกฎหมายเฉพาะของภารกิจอย่างเช่นพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพระราชบัญญัติป่าไม้
ครับ
พระราชบัญญัติยาเสพติดพระราชบัญญัติศุลกากรอันนี้มันเป็นกฎหมายที่ที่เราเจอในการทำงานครับเราจะต้องมีความเข้าใจในตัวกฎหมายเฉพาะเรื่องพวกนี้ด้วยส่วนหลักที่สามครับหลักสิทธิมนุษยชนครับคือเราทำงานแล้วเราจะต้องไม่เป็นผู้ต้องหาซะเอง
โอ้โฮ อืม ครับ อืม
เราจะต้องมีความเห็นใจในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งแม้ว่า
ครับ
เขาจะอยู่ในสถานะของผู้ต้องหาหรือคนร้ายแต่เมื่อมีการ
อืม ครับ
เกิดการบาดเจ็บเราถูกฝึกมาในเรื่องของการปฐมพยาบาลการช่วยเหลือทางการแพทย์เราจะต้องให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลทันทีตามหลักของมนุษยชนพื้นฐานเลยครับ
ครับ อืม
แล้วก็อีกกฎหมายหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นน่าสนใจกฎหมายใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติการป้องกัน การทรมานและการกระทำบุคคลสูญหายซึ่งสิ่งนี้เราก็จะสอนนักเรียนด้วยครับให้เขามีความเข้าใจผมว่าเบสก็คือพื้นฐานของถ้าเรามองคนทุกคนไม่ว่าจะสถานะใดเป็นมนุษย์เท่ากันเนี่ยเรื่องเหล่านี้เราจะใส่ใจทุกขั้นตอนของการฝึกครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำ
อืม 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 ครับ อืม พรบอุ้มหาย
สำคัญมากครับ
ตัวใหม่อืม คุณผู้ชมครับ เห็นความสำคัญของการฝึก แล้วก็การเรียนการสอน แล้วก็รวมไปถึงตัวครูฝึกเองก็เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างหลังครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอาคารกองอำนวยการครับ ที่อยู่ในกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษนะฮะ แล้วผมมีคำถามหนึ่งอยากถามพี่ต่อ คำถามสำคัญเลยฮะ ผมไปแอบดูโซเชียลพี่ต่อมา เรื่องข้อพิพาทตอนนี้ระหว่างชายแดนเองเนี่ย มันก็จะมีเรื่องทหารแล้วก็ตำรวจที่อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทางตำรวจเองเราทำหน้าที่อะไรในส่วนของข้อพิพาทที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนบ้าง
ตำรวจตระเวนชายแดนครับเราทำงานในพื้นที่ชายแดนมานานครับอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นว่าเราทำงานเป็นกองกำลังที่ทำงานแทนทหารเฝ้าระวังรักษาความมั่นคงและก็เสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนมานานในส่วนของกรณีเกิดข้อพิพาทมีการทำงานที่เปิด
อืม ครับ
แผนการป้องกันประเทศเราก็จะ
อืม
ปรับมาเป็นส่วนสนับสนุนให้กับทหารครับ
ครับ อืม ก็เป็นส่วนสนับสนุนที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับ ในการฝึกมันก็จะมีอยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนนะฮะ ตำรวจเองก็ทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ แต่ว่าในการสนับสนุนครั้งนี้ก็ถือว่า ด้วยความที่ทหารเองอาจจะแบบตอนนี้แตะต้องอะไรเยอะไม่ได้ ตำรวจก็อาจจะแบบเข้าไปสนับสนุนได้มากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมครับ แต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูศูนย์ฝึกดีกว่า ซึ่งศูนย์ฝึกเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เหมือนกัน
พื้นที่นี้ครับใช่ครับ
ศูนย์ฝึกตรงนั้นเราทำหน้าที่ฝึกอะไรยังไงบ้างฮะ
เป็นพื้นที่การฝึกครับเราจะให้พวก
ครับ
ที่เขาผ่านการสอบเนี่ยมามาฝึกก็มีเรื่องของการปรับ
อืม
ร่างกายนะครับปรับร่างกายและจิตใจการฝึกระเบียบวินัยรวมถึงทักษะต่างๆที่เขาจะต้องมีในการไปทำงานครับ
ครับ อืม อืม
ก็เป็นพื้นที่อีกโซนหนึ่งที่มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ครับ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่นู่นกันต่อ แล้วเดี๋ยวมีคำถามอะไรเพิ่มเติม เราจะไปถามกันหน้างานตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมอยู่ทั้งวันที่ค่ายศรียานนท์จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ส่วนใครที่อยากติดตามเรื่องราวชีวิตนะฮะ ลึกๆ การทำงาน การเข้ามาเป็นตำรวจของพี่ต่อนะครับ เดี๋ยวรอติดตามในรายการตำรวจอินดี้หลังจากนี้ได้เลยครับ ซึ่งแน่นอนทีมงานตำรวจอินดี้ก็รอสัมภาษณ์พี่ต่อ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ฝึกของค่ายศรียานนท์กันครับ ต่อครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกลานฝึกของค่ายศรีอานนท์
ใช่ครับตอนนี้อยู่ในพื้นที่การฝึกของค่ายศรียนต์แล้วครับ
ครับ อืม ซึ่งน้องๆตอนนี้คือฝึกอะไรกันอยู่ฮะ
ตอนนี้เขากำลังฝึกเรื่องของอาวุธศึกษาครับ
อืม
นั่นเป็นเป็นทักษะที่ตำรวจเราไปทำงานเนี่ยการใช้อาวุธปืนให้ถูกต้องและปลอดภัยครับปลอดภัยตัวเขาเองแล้วก็ปลอดภัยกับ
ครับ อืม
ประชาชนในพื้นที่ด้วย
ครับ
ครับ
เห็นว่าการฝึกอ่ายิงปืนอาวุธศึกษาเนี่ยคือต้องฝึกช่วงสุดท้ายของการฝึกแล้วใช่ไหมครับ
มันต้องเป็นช่วงท้ายครับเพราะในช่วงแรกเราจะต้องมีการปรับก่อนครับปรับจากการฝึกนั้นจะฝึกจากเบาไปหาหนัก
อืม ครับ
เราต้องมีการปรับปรุงบุคลิกภาพปรับความพร้อม
อืม
เมื่อถึงการฝึกระยะหนึ่งแล้วเขามีความพร้อมเราก็จะเพิ่มทักษะ
ครับ
ต่างๆไปให้พวกเขาครับ
ถ้าพูดง่ายๆหลายๆคนก็ร้อยพ่อพันแม่มาก็ไม่มีเหมือนเหมือนไม่เหมือนกัน
ครับความพร้อมความพร้อมคนไม่เหมือนกันจริงๆครับเพราะว่าต่างคนต่างมาการเตรียมความพร้อมหรือพื้นฐานของคนไม่เท่ากันครับฉะนั้นเราต้องมีการปรับ
ก็ อืม ครับ บางคนคือแบบ กำลังมาเต็มที่
บางคนก็อาจจะไม่เคยออกกำลังกายเลยซึ่งมีจริงๆครับเราก็ต้องต้องให้เวลาเขาปรับตัวให้มีความพร้อม
ครับ อื ม
ไปพร้อมๆกันแล้วเราก็จะมาฝึกทักษะให้พวกเขาครับ
ครับ ในมุมมองของครูฝึกเองอย่างพี่ต่อเนี่ยครับสิ่งที่ยากที่สุดของการพัฒนาผู้เข้าฝึกคืออะไรครับพี่ต่อครับ
ผมมองว่าสิ่งที่ยากนั้นคือเรื่องของทัศนคติก่อนเลยครับ
ครับ
ความคิดครับ
อืม
คือความคิดในที่เขาจะต้องมาเรียนรู้การเป็นตำรวจการเป็นตำรวจจะต้องมีความอดทนเสียสละ
ครับ
ครับแล้วก็จะต้องรู้จักการทำงานเป็นทีม
อืม
ซึ่งความพร้อมก็ต้อง อ่า แจ้งให้ทราบเลยว่าความพร้อมเหล่านี้ในปัจจุบันนะอาจจะ
ครับ
มีน้อยครับ
อืม
ซึ่งจะต้องเข้ามาปรับเรื่องพวกนี้ให้พวกเขาก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นเรื่องด้วยของความคิดที่ไม่ถูกแล้วเนี่ยการฝึกเขาเก่งแค่ไหนแต่ถ้าความคิดเขาบนพื้นฐานไม่ไม่อยู่ในสิ่งที่ถูกต้องก็จะลำบากครับจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพครับ
อืม ครับอย่างการฝึกเองที่ต้องใช้ความจริงจังแล้วก็เข้มข้นอย่างเงี้ยครับครูฝึกเองมีการจัดสมดุล ระหว่างการฝึกยังไงหรือว่าเรื่องของความปลอดภัยยังไงบ้างอย่างที่บอกว่าแต่ละคนคือเข้ามาบางคนไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยแต่บางคนคือกำลังเต็มที่แต่บางคนอาจจะมีสมองมากกว่าคนอื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนเป็นเรื่องปกติเลยครับในในเด็กยุคปัจจุบันครับเขาไม่ได้นิยมการใช้แรงมากนักเขาจะเรื่องของการใช้ความคิดซะมากกว่าฉะนั้นแล้วในการการมาฝึกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้เวลาเขาครับการปรับตัวปรับตัวในเรื่องของร่างกายก่อนแล้วก็มาความคิดแล้วก็การสอนให้เขามีความรับผิดชอบร่วมกัน
อืม ใช่ ครับ อืม อืม อืม
ท่านแล้วถามว่าเรื่องของมาตรการความฝึกในการโหดหรือสมดุลในการฝึกเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นมาตรฐานความปลอดภัยในการฝึกครับซึ่งหน่วยเองเนี่ยนะครับจะดูที่ตัวของผู้รับการฝึกก่อนความปลอดภัยของเขานั่นคืออ่าการฝึกที่ผ่านมาท่าทางต่างๆเนี่ยเราจะใช้เรื่องของหลักวิทยาศาสตร์กีฬามาจับ
ครับ อืม ครับ
เป็นสำคัญเพราะว่าแต่ก่อนอาจจะวิทยาศาสตร์กีฬาการกีฬาเนี่ยมันน้อยครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้ว
ใช่ ครับ
เราจะใช้หลักวิทยาศาสตร์กีฬาแล้วก็ถ้าออกกำลังหรือท่าฝึกต่างๆที่ผมเองก็เคยฝึกมาแล้วมันมีผลวิจัยชัดแล้วว่ามันเกิดผลเสียในระยะยาวต่อร่างกายผู้ฝึกเรายกเลิกครับเราเราเราจะยกเลิกเลยเพราะว่า
อืม อืม อื ม ครับ
มันไม่เกิดประโยชน์จริงอันนี้เป็นสิ่งสากลที่เราต้องยอมรับกับทุกทุกศูนย์ฝึกแล้วครับ
อืม
แล้วก็ มาตรการในเรื่องของสภาพแวดล้อมครับสภาพอากาศปัจจุบันเนี่ยอากาศร้อนมาก
ครับ อืม
เราจะเห็นว่ามีโรคลมร้อนฉะนั้นแล้วหน่วยฝึกมีมีมาตรฐานป้องกันตอนนี้คือการมีปรอทวัดอุณหภูมิเราจะประเมินในการฝึกกลางแจ้งในแต่ละครั้งว่าอากาศมีอุณหภูมิมีความชื้นที่เหมาะสมแค่ไหนฝึกได้นานต่อเนื่องกี่นาทีแล้วต้องต้องพักกี่นาทีซึ่งจะมีเป็นมาตรฐานหน่วยฝึกอยู่แล้วครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ส่วนเรื่องความปลอดภัยการฝึกย่อมเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุหรืออาการเจ็บป่วยเรามีหน่วยพยาบาลครับหน่วยพยาบาลของหน่วยที่จะมีรถพยาบาล
ใช่ ครับ
standby ไว้กับพื้นที่ใกล้เคียงสถานที่ฝึก
อืม
ไม่มีการปฐมพยาบาลพยาบาลจะเข้าปฐมพยาบาลได้อย่างทัน หรือถ้าจำเป็นต้องส่งต่อที่โรงพยาบาลเราก็จะใช้รถพยาบาลแล้วลำเลียงไปที่โรงพยาบาลชะอำที่อยู่ใกล้ที่สุด
อืม ครับ
นั้นแล้วในเรื่องของ ความปลอดภัยการบาดเจ็บอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดเนี่ยหน่วยฝึกย้ำและตระหนักเรื่องนี้มากว่ามันไม่ควรเกิดครับเราไม่ควรสูญเสียจากสิ่งที่ไม่ควรเกิด
อืม อืม ครับ
แล้วเรื่องนี้จึงเป็นมาตรฐานความปลอดภัยในการฝึกครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเห็นผมกับพี่ต่อยืนอยู่กลางแจ้งก็ไม่ร้อนหรอต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอย่างที่พี่ต่อนำเรียนไปนะครับเราจะมีปรอทวัดอุณหภูมิต่างๆซึ่งผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่ร้อนแน่นอนนะ <laughs> ปกติแล้วคุณผู้ชมครับในการฝึกในสถานที่ที่เป็น outdoor ต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าปกติตำรวจหรือทหารเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยคืออยู่ outdoor กันเป็นสัดส่วนใหญ่แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับจะมีการหมุนเวียนวันนี้อาจจะอยู่ outdoor อีกวันนึงก็คืออยู่ใน indoor กันเพื่อที่จะเป็นความปลอดภัยของนั่นแหละฮะตัวของผู้รับการฝึกด้วยทีนี้คุณสมบัติพื้นฐานสมมติว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หรือว่าน้องๆที่กำลังแบบว่าอยากจะสอบเข้ามาเป็นตำรวจตชดอย่างเงี้ยครับต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานอะไรบ้างฮะในฐานะครูฝึก ที่อยากจะแบบแนะนำ
อ่าคือการเตรียมตัวการสอบเนี่ยผมว่าเชื่อว่าคงจะรู้อยู่แล้วคุณสมบัติการสอบแข่งขันกัน
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกน้องๆไว้ก่อนเลยนะครับนั่นคือในเรื่องของความคิดครับ
ครับ อืม
ทัศนคติพอเรามาเป็นอาชีพตำรวจแล้วครับมันมันจะจะต้องมีเราจะถูกฝึกครับถูกปลูกฝังให้เรามีความอดทนและเสียสละ
อืม
ครับการเห็นใจ ตนเองเห็นใจผู้อื่นแล้วก็การเห็นอกเห็นใจต่อสังคมเป็นสิ่งพื้นฐานซึ่งซึ่งแต่ละคนอาจจะมีการเตรียมตัวหรือทักษะเรื่องพวกนี้แตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
นั้นแล้วคุณเจอแน่ๆครับ
อืม
การฝึกตำรวจที่จะต้องมีความยากลำบากความอดทนอดกลั้นความเสียสละฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีการเตรียมตัวก่อนมันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการปรับตัวครับ
ครับ แล้วในการฝึกที่นี่เนี่ยมันจะมีภาพที่เรียกได้ว่าพอฝึกเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับความเหมือนหรือแตกต่างกับสภาพจริงในพื้นที่ชายแดนยังไงบ้างฮะเพราะเราอยู่ในพื้นที่ค่ายอย่างเงี้ยครับ
เรา มีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่การฝึกแต่สิ่งหนึ่งที่
อืม
สำคัญนั่นคือการฝึกจำลองสถานการณ์ให้เหมือนจริง
ครับ
เราก็จะมีบางพื้นที่นะครับ
อืม
ที่สามารถจำลองเป็นภูมิประเทศใกล้เคียงกับของจริงเราจะมีการฝึกในเรื่องของภาคบูรณาการการสร้างสถานการณ์ให้มีความใกล้เคียงกับเป็นจริงในการฝึกลาดตระเวนไม่ว่าในวันกลางคืนเราก็ปรับให้ไปฝึกในพื้นที่ที่มีภูมิประเทศใกล้เคียงกับสถานที่จริงครับ
อืม ครับ ครับ อืม
การลาดตระเวนการซุ่มการต่อต้านการซุ่มโจมตีทักษะ
อืม
พื้นฐานที่ตำรวจตระเวนชายแดนต้องมี
ครับ
แล้วก็การฝึกนะครับช่วยเหลือประชาชน ตรงนี้นะครับนโยบายของหน่วยฝึกเราเรา มีโอกาสได้ไปทำงานกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ประจวบครับที่โรงเรียนเขาเจ้า
ครับ อืม
นั้นแล้วเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนพอจบไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกับครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเราก็ได้ทำจริงครับเรามีโอกาสได้ทำจริงดังนั้นเนี่ยการได้ฝึกหัดต่างๆเนี่ยเราอะไรที่ต้องออกไปทำจริงอ่ะเราจะมีการฝึกเราจะมีจำลองการฝึกให้เขาได้ทำอยู่
ครับ เราก็เน้นเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมเห็นนักเรียนหญิง
ครับเป็นพิเศษครับ
หญิงกับชายนี่ฝึกเหมือนหรือแตกต่างกันไหมครับพี่ต่อครับ
การฝึกของการฝึกอ่าเหมือนหรือแตกต่างกันเราต้องมาดูก่อนครับว่าหลักสูตรอะไร
อืม
ถ้าหลักสูตรเดียวกันแต่สถานภาพของ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้รับการฝึกเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะมีความต่างกันครับในเรื่องของข้อจำกัด
อืม
เพราะว่าบางท่าหรือการออกกำลังกายซึ่งมีข้อจำกัดของสรีระร่างกายของผู้หญิงเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงครับไม่ให้เป็นอุปสรรคหรือการเจ็บป่วยแล้วก็เฉพาะเราก็จะมีการผ่อนปรนบางบางอย่างให้เขาฝึกได้ครับ
ครับ อืม อืม
ครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนทุกอย่างแต่
ให้เหมือนผู้ชายทุกอย่าง <laughs> เพราะบางคนบอกว่าโอ้เข้ามาพร้อมกันก็คือฝึกทุกอย่างเหมือนกัน
ไม่จำเป็นครับ เพราะจริงๆแล้วการออกไปทำงานเนี่ยหน้างานของตำรวจที่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็มีความแตกต่างอยู่แล้วครับผมว่าผมเรามองไปที่งานที่เขาจะไปทำเป็นเป็นสำคัญมากกว่าเราคงไม่มานั่งดูว่าจะต้องเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าแต่แต่เรามีมาตรฐานเดียวกันในการฝึกครับ
อ่า ครับ อืม อืมว่าต้องบู๊อะไรขนาดนั้น ครับ ส่วนตัวเองอย่างพี่ต่อเองฮะอนาคตอยากจะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมในหลักสูตรที่เป็นอยู่ปัจจุบันบ้างไหมฮะ
ผมมองอย่างนี้ครับว่าการฝึกทุกการฝึกเนี่ยย่อมที่จะต้องมีการปรับปรุงตลอด
อืม
เราจะวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์จากสถานการณ์
ครับ
สถานการณ์และความมั่นคงแนวชายแดนมาเป็นปัจจัยในการพิจารณารวมถึงการที่เรานำเอาผลประเมินหน่วยที่ใช้งานพวกเขาก็คือต้นสังกัดของพวกเขาครับที่เขาจะออกไปเนี่ยมามาใช้ในการพิจารณารวมถึงการความพึงพอใจของพวกเขาด้วย
ครับ อืม ครับ
เราจะนำผลประเมินในส่วนนี้เอามาปรับปรุงการฝึกอบรมครับแล้วก็การฝึกในในปัจจุบันแนวแนวโน้มเนี่ยคือเราควรจะมีต้องมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อืม
เพื่อให้เขามีความฝึกได้ได้ง่ายขึ้นและก็ไม่เกิดการเบื่อหน่ายในการฝึกครับ
ครับ อืม
รวมถึงเราจะต้องใช้ภูมิปัญญาครูฝึกครับนั่นก็คือสื่อการสอนเครื่องช่วยฝึกนวัตกรรมซึ่งจะมีครูแต่ละวิชาก็ก็จะคิดนวัตกรรม
ครับ อืมแบบใหม่ๆขึ้นมาอีกอืม
มาเพื่อให้ ใช่ครับในห้องเรียนเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆมันเป็นเกิดการเรียนรู้ที่ท้าทายขึ้นเราก็ต้องใช้และอีกส่วนหนึ่งครับผมคิดว่ากระบวนการพื้นฐานที่ใช้ในการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจที่จำเป็นต้องมีครับคือการรู้นะครับการรู้การเห็นอกใจต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อสังคม
ครับ อืม ครับ
การมีทักษะในการฟังในการพูดหรือการเห็นอกใจเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่เราจะเป็นจะต้องปูควบคู่ไปจริงๆแล้วถ้าสิ่งเหล่านี้มันถูกปูมาก่อนเนี่ยก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นแต่ผมไม่สามมันเป็นปัจจัยที่ผมคุมไม่ได้
อืม อืม ครับ ใช่ มันคือเด็กๆก็โตมาคนละแบบกันอืม
ใช่ใช่ผมผมคุมไม่ได้ผมก็เลยพยายามจะใช้กระบวนการฝึกเหล่านี้
ครับ
เสริมสร้างเรื่องพวกนี้ไปด้วยครับเพราะมันจะมีผลในระยะยาวในการทำงานครับ
อืม หลังจากการฝึกระยะเวลาทั้งหมด อ่า กี่เดือนนะ สี่บวกกับแปดไหมฮะ
กับสิบแปดเดือนครับสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนเนี่ย ลงพื้นที่จริงอย่างเงี้ยครับ อ่ สิ่งที่พี่ต่อเองรู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดในการฝึกที่เอาไปใช้จริงคืออะไรพี่ต่อครับ
ผมคิดว่าความพร้อมทักษะความรู้ผมอัดแน่นแล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือการปรับตัวครับการนำไปใช้ครับการตัดสินใจ
อืม ครับ
การปรับตัวต่อสถานการณ์ซึ่งในการทำงานจริงครับมันมันไม่เหมือนในพื้นที่ฝึกแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมันเจอปัจจัยที่เราคุมไม่ได้แล้วการปรับตัวครับการปรับตัวต่อสถานการณ์เป็นสิ่งสำคัญที่เขาจำเป็นต้องมีการนำไปใช้รวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนเราทำงานกันเป็นทีมครับฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนอื่นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เขาจะต้องรู้หลักการทำงานเป็นทีมกับคนอื่นด้วยไม่ว่าในฐานะเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้ใต้บัญชาหรือผู้บัญชาครับ
อืม ครับ อืม ใช่ อืม ครับ อืมสิบแปดเดือนที่นี่คือทั้งหมดจำนวนนักเรียนแต่ละปีนี่คือมีเหมือนหรือแตกต่างกันไหมฮะหรือว่ามีเพิ่มขึ้นทุกปีหรือน้อยลง
มันแล้วแต่ปีครับแต่ส่วนมากโดยโดยปกติแล้วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหรือสองร้อยแล้วแต่
อื ม
จำนวนที่เขารับว่ามากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ
หน่วยก็จะถูกจัดจัดสรรมามาฝึกที่หน่วยครับ
มาฝึกที่หน่วยนี่คือหมายถึงว่านักเรียนที่เข้ามาหนึ่งร้อยถึงสองร้อยนี่คือคนละรุ่นกันที่เราเห็นเดินอยู่ผ่านไปตรงนี้คือคนละรุ่นไหมฮะหรือว่ารุ่น
คนละคนละหลักสูตรเลยครับที่เราเห็นที่เดินไปเนี่ยเป็นหลักสูตรกศครับเป็นหลักสูตรเพื่อเตรียมตัวเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรในการทำงาน
ครับ ก็เข้ามาฝึกที่นี่ด้วยปีนี้
ก็ได้รับมอบหมายจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับให้มามาฝึกให้กับหลักสูตรกศครับ
ครับ อืมทำไมถึงเลือกเป็นสถานที่ที่ค่ายศรีอานนท์นะครับ
ผมคิดว่ามันมีกายภาพและปัจจัยหลายๆอย่างพร้อมในการฝึกพร้อมในการพัฒนาตนเองพร้อมในการเตรียมความพร้อมที่เขาจะออกไปเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรครับเรามีเรามีอุปกรณ์เรามีเครื่องช่วยฝึกเรามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะในการฝึกครับ
อืม ครับ
ก็เลยได้รับโอกาสในการฝึกให้กับหลักสูตรกศ
จุดเด่นที่พี่ต่อคิดว่าที่ฝึกของค่ายศรีอานนท์ตลอดระยะเวลาสิบแปดเดือนอะไรเงี้ยที่ผู้เข้ารับการฝึกจะได้ไปคือที่นี่เลยนะฮะของค่ายศรีอานนท์คืออะไรครับพี่ต่อครับ
ผมคิดว่าการฝึกที่ที่เราเราจริงจังกับการฝึกครับแต่เราก็ไม่เคยละเลยในเรื่องของความสุขในการฝึกเพราะว่าผมอยากให้ผู้เข้ารับการฝึกเขามาฝึกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามาพัฒนา
อืม มีความสุขอืม
มาสร้างตนเองให้เป็นตำรวจ
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่มันมีความหนักหน่วงความเหนื่อยล้าเราต้องยอมรับว่าการฝึกที่หนักมันสร้างความเบื่อหน่ายความเหนื่อยล้าครับสิ่งหนึ่งที่หน่วยฝึกของเราค่ายศรียานนท์ก็คือการใส่ใจในเรื่องความสุขของการฝึก
อืม ครับ
เราจะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรครับเรามีการทำกิจกรรมชมรมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขามาจากหลายที่บางคนทำงานแล้วนะครับ
อืม ครับ
บางคนเรียนบางคนทำงานแล้วบางคนเคยเป็นนักกีฬาบางคนมีความสามารถพิเศษผมก็จะใช้โอกาสนี้เป็นการได้ให้เขาแบ่งกลุ่มความถนัดความสามารถแล้วก็ตั้งกิจกรรมชมรมเป็นการเสริมหลักสูตรเพราะว่าก็จะนำความรู้ความสามารถนี้มาแบ่งปันเพื่อน
อืม อืม ครับ อืม ครับ
บางทีแบ่งปันไม่ทันก็สร้างแรงบันดาลใจได้ครับ
สิบแปดเดือนนี่มีมีชมรมด้วยใช่สิบแปดเดือนโอ้โห
มีครับมีครับ
คล้ายๆโรงเรียนตำรวจเลยนะฮะ
ก็ก็ส่วนหนึ่งก็มีอิทธิพลมานะครับเพราะผมเองก็จบโรงเรียนตำรวจผมก็ก็ได้เห็นได้เรียนรู้และอะไรที่มันมีประโยชน์ผมก็มาปรับใช้ให้กับนักเรียนในสิบได้ครับ
ครับ ครับ เอามาใช้ปรับใช้อืม ครับสิบแปดเดือนความเข้มข้นที่มีเนี่ยพี่ต่อคิดว่ามันจะเทียบเท่ากับ นักเรียนที่เข้าไปเหมือนกับตำรวจทั่วไปที่เป็นระดับสัญญาบัตรมากน้อยแค่ไหนพี่ต่อครับ เพราะว่ามัน สิบแปด เดือนการฝึกบางคนบอกว่าเอ๊ะมันจะน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือบางคนบอกว่าเออมันก็เยอะเกินพอแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะบางที่อาจจะฝึกกันแค่ สิบสอง เดือนหรือหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบแปด เดือนผมคิดว่าถ้าถามผมผมตอบได้แล้วว่ามันก็เพียงพอครับ
อืม
แต่ก็ว่าอยู่ที่ว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แค่ไหน
ครับ
ถ้า สิบแปด เดือนของผมผมสามารถฝึกให้เขามีความพร้อมผมเชื่อมั่นว่าเขามีระเบียบวินัยเขามีความอดทนเขามีความเสียสละพร้อมที่ไปทำงานแต่ว่าทำงานจะประสบประสำเร็จผลมากน้อยแค่ไหนมันมีปัจจัยข้างนอกนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
หน่วยที่เขาไปทำงานว่าเขาได้รับโอกาสมากน้อยหรือปัจจัยภายนอกมันเพียงพอแค่ไหนแล้วการฝึกเนี่ยมันไม่จบครับที่หลักสูตรนักเรียนนายสิบมันจะต้องมีการหลักสูตรเฉพาะทางต่างๆเพิ่มเติมซึ่งมีหลายหลักสูตรมากครับของตำรวจตระเวนชายแดน
อืม อืม ครับ
อยู่ที่เขาจะเติบโตไปในสายทางไหนบางคนอาจจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะต้องไปฝึกเพิ่มเติมที่ตำรวจพลร่ม
อืม ครับ
มันก็มีอีกเยอะเลยครับฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าเพียงพอไหมผมว่าเพียงพอในพื้นฐานการที่เขาเตรียมความพร้อมที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดน
อืม ที่จะไปฝึกเพิ่มเติมสำหรับบางคนอาจจะไปเป็นอี
ใช่ มัน
โอดีหรืออะไรก็แล้วแต่อืม
มันต้องต่อยอดใช่ครับมี อี โอ ดี มีกระโดดร่มมีมีมากมายครับหลักสูตรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ อืม ก็ถือว่าโอเคเข้มข้นเตรียมความพร้อมเพียงพอสำหรับสิบแปด
ครับ
เดือนแล้วทีนี้ฝากถึงน้องๆครับบางคนที่จะเข้ามาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนระยะเวลา สิบแปด เดือนจริงๆแนวโน้มสถิติที่ผ่านมาเนี่ยในระยะเวลาของอ่าสิบแปด เดือนกับเด็กๆฝึก ถือว่าจบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมพี่ต่อครับ
จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อื
นะครับคือบนพื้นฐานของการฝึกเนี่ยเราจะฝึกให้เขามีทักษะและความสามารถบนพื้นฐานเดียวกัน
ม ครับ
แล้วก็การฝึกที่ผ่านมาทุกคนจบจบหมดนะครับ
สุดยอดมากท้ายที่สุดครับฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากถึงความเชื่อมั่นของตำรวจตระเวนชายแดนหน่อยครับ
ครับ ผมขอกล่าวบทความหนึ่งจากอุดมการณ์ของตำรวจตระเวนชายแดนครับ ความอยู่รอดของชาติและความผาสุกของประชาชนอยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดน มันเป็นสิ่งที่พวกเราถูกสอนมานานแล้วครับเรื่องนี้
ครับ
ฉะนั้นแล้วทุกกระบวนการทุกขั้นตอนของการฝึกเราจะคำนึงถึงประชาชนเสมอ
อืม
แล้วผมเชื่อมั่นว่าตำรวจตระเวนชายแดนที่จะต้องออกไปทำงานในการ รักษาความสงบและเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน
ครับ
เขาจะทำงานโดยพื้นฐานของนึกถึงประชาชนอย่างแท้จริงครับผมมั่นใจในส่วนนี้ครับ
อืม เดี๋ยวใครที่อยากติดตามเรื่องราวเจาะลึกนะชีวประวัติการทำงานแล้วก็รวมไปถึงการมาอยู่ที่โรงเรียนอ่าตำรวจตระเวนชายแดนที่นี่นะฮะคุณผู้ชมครับจะเป็นอย่างไรต่อนะฮะติดตามในรายการตำรวจอินดี้แล้วกันแต่วันนี้ Police Talk เวลาหมดลงแล้วครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ